ทุกด้านนะ ทั้งทะเลาะทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ย แต่มันสนุกแต่มันสนุกทะเลาะกับ user ก็สนุก <laughs> ตีกับ user ก็สนุก <laughs> คือพี่นะ สุภาษิตการทำงานของพี่เนี่ย พี่ไม่ได้มีความรู้สึกว่า user คือพระเจ้าไม่ใช่ไม่ใช่เลยยังไง1,000,000%คือไม่ใช่แต่เราดูแล user ตามธรรมชาตินะ ชื่อทวีนะครับ ทวี มานะธำรง เป็นบรรณารักษ์ ผู้ชำนาญการในขณะนี้ในปัจจุบันทำหน้าที่เป็นบรรณารักษ์ฝ่าย งานบริการ เอาตั้งแต่เป็นลูกจ้างเลยแล้วกันนะครับ พี่ก็ได้เข้ามาทำงานเป็นลูกจ้างของหอสมุดศิริราช ตั้งแต่ปีประมาณปี 2532 นะครับ ประมาณนั้น ก็เป็นลูกจ้างของคณะทำงานอยู่ที่ศิริราชนะครับ การเข้ามาทำงานเนี่ยก็เป็นอะไรที่สนุกมาก คือเหมือนกับได้ใช้วิชาชีพชั้นสูงก็ว่าได้ เพราะการทำงานในระดับมหาลัยเนี่ยมันจะเป็นการทำงานที่ยากค่อนข้างจะยากมาก แล้วในยุคนั้นเนี่ยพวกอินเทอร์เน็ตพวกอะไรเนี่ยก็จะยังไม่มีการทำงานก็จะเป็น manual เป็นหลักนะครับ ก็จะรับผิดชอบเรื่องของวารสารทั้งสั่งซื้อทั้งบริการทั้งสอนการใช้วารสารครบวงจรนะครับ ก็ทำงานอยู่ที่ศิริราชประมาณปีหรือ2ปี ก็ได้ย้ายมาทำงานที่หอสมุดนะครับในยุคนั้นเนี่ยใช้ชื่อว่า สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัย Mahidol แล้วก็ได้บรรจุเป็นข้าราชการตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2536 ใน ฝ่ายบริการ บรรจุฝ่ายบริการ ในยุคพี่เนี่ยการทำงานเนี่ยจะต้องปรับตัวอย่างเยอะมาก เพราะว่าเริ่มมีคอมพิวเตอร์เข้ามา ก็เริ่มตั้งแต่ เอา Database เข้ามาใช้ ในยุคนั้นก็คือ Mini Micro CDS IC นะครับเราไม่รู้คอมพิวเตอร์มาก่อนเลย เราก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พอมาเรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เราก็ทำได้ เราก็เริ่มทำฐานข้อมูล จนกระทั่ง 2-3 ปีต่อมาถึงได้มีการ ซื้อ Innopac มานะครับ ซื้อ Innopac มา แล้วในฐานะที่พี่เองเป็นบรรณารักษ์สังกัดอยู่ที่ ฝ่ายบริการ การซื้อ Innopac มาสมัยก่อนเนี่ย บริษัทจะมาอบรมให้ แล้วก็การอบรมเนี่ยจะจำกัดคนในการเข้าอบรมนะครับ ก็ได้รับการคัดเลือกเข้าไปอบรม พอเราอบรมเสร็จเราออกมาเราจะต้องแปล คือทั้งฝ่ายช่วยกันแปลคู่มือของงานบริการ แล้วก็ไปถ่ายทอดต่อให้กับ บรรณารักษ์และนักเอกสารสนเทศ แล้วก็ คนที่ทำงานห้องสมุดนะครับไปของ Mahidol ในขณะที่บรรจุเป็นบรรณารักษ์ฝ่ายบริการ ก็ต้องทำงานห้องสมุดดนตรีด้วย ถ้าพูดถึงห้องสมุดดนตรีก็อดที่จะพูดถึงห้องสมุดดนตรีถึงประวัติห้องสมุดดนตรีนิดนึงไม่ได้นะครับ ห้องสมุดดนตรีเนี่ยเกิดจากความร่วมมือของหอสมุด ของสำนักหอสมุดนะครับ กับสถาบันวิจัยภาษาและพัฒนาชนบท อันนี้เป็นชื่อในสมัย ปี 2535 ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตน์มีพระชนมายุครบ 36 พรรษา ทาง Mahidol ก็คิดว่าเราจะมีอะไรในการที่จะเฉลิมพระเกียรติท่าน สองหน่วยงานดังกล่าวมาแล้วเนี่ยก็ร่วมกันจัดตั้ง ห้องสมุดสมเด็จพระเทพขึ้นมา แล้วก็เปิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2535 เมื่อเกิดเป็นห้องสมุดดนตรีขึ้นแล้วมันก็ไม่มีคนดูแล ก็เลยได้รับมอบหมายให้ดูแลห้องสมุดดนตรีด้วย ในขณะที่ทำงานเหมือนกับทำงานสองขาก็คือ บริการด้วยห้องสมุดดนตรีด้วยนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการค้น ข้อมูลฐานข้อมูลที่เข้ามาฐานแรกเลยก็คือ Medline ซึ่งประกอบไปด้วย แผ่น CD 2 แผ่น คอมในยุคนั้นก็มีราคาแพง แล้วก็ user ก็ไม่ค่อยจะได้ แตะต้องคอมกันเท่าไหร่นะครับ เราก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องค้นข้อมูลให้กับ user ก็ได้ติดต่อปฏิสัมพันธ์กับ user นะครับ ได้ใช้ภาษาอังกฤษจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2547 นะครับ 2547 ก็ได้สอบโอนย้ายไปเป็น <coughs> นักเอกสารสนเทศอยู่ที่วิทยาลัยราชสุดา นะครับ ไปทำงานกับหน่วยงานของคนพิการ หน่วยงานที่สอนทางด้านคนพิการ ก็ได้ฝึกได้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งก็คือได้เรียนรู้ภาษามือได้อยู่กับคนพิการ การทำงานกับคนพิการ ว่าเป็นอย่างไร การทำงานกับคนพิการเราจะต้องใช้เวลาและความอดทน คือ จะบอกว่าความอดทนก็อาจจะพูดได้นะครับ เพราะในแต่ละเคสเนี่ยบางคนคนเดียวเนี่ยเราต้องบริการเขาถึง 3-4 ชั่วโมงนะครับ 3-4 ชั่วโมง แล้วก็เป็นเลขานุการของการเปิดตึกวิทยาลัยราชสุดานะครับ ก็มีความรู้สึกว่า ได้ทำงานที่ ที่เหมือนกับพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแล้วทำอยู่ที่นั่น5 ปีก็ โอนย้ายกลับมาอยู่ที่หอสมุดนะครับก็มาอยู่กับงานพัฒนาทรัพยากรสารสนเทศโดยทำงานเกี่ยวกับงานรับบริจาคและแลกเปลี่ยนทำข้อมูลเบื้องต้นโดยที่ว่าเอาข้อมูลลงในฐานข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็ส่งต่อไปยังงาน แคตตาล็อกนะครับเพื่อที่จะไป ทำให้มันสมบูรณ์แล้วก็ออกมาให้บริการถ้าจำไม่ผิดก็คือ 2562 ก็ได้ย้ายไปเป็นหัวหน้าห้องสมุด สิ่งแวดล้อม อยู่ที่นั่น1 ปีนะครับก็ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้ไปพัฒนางานห้องสมุดสิ่งแวดล้อม อยู่1 ปีแล้วก็กลับมาอยู่ที่หอสมุดนะครับกลับมาอยู่ที่หอสมุด ก็มาอยู่ที่งานบริการนะไปไปมาๆก็คือมาอยู่ที่งานบริการ ถ้าสังเกตก็คือตัวพี่ก็จะทำงานมาแทบทุกด้านนะครับถามว่าทำแคตตาล็อกเป็นไหมก็ทำแคตตาล็อกเป็นแต่ว่าไม่ได้ประจำงานแคตตาล็อกงานเดียวเท่านั้นเองในชีวิตที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งทำงานบริการจนถึงทุกวันนี้การทำงานบริการเนี่ยถามว่ามีความสุขไหมก็ทำงานบริการก็มีความสุขดีได้พบปะผู้คนได้อะไรแล้วก็โดยเฉพาะในงานบริการเองเนี่ย มีครบทุกอรรถรสนะครับแล้วก็มีน้องๆมีอะไรเงี้ยมันก็เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าพูดถึงผลงานที่ภาคภูมิใจนะครับก็จะมีอยู่2อย่างก็คือห้องสมุดดนตรีกับงานบริการนะครับ ขอเล่าถึงห้องสมุดดนตรีก่อนด้วยความที่เป็นคนที่โตมากับห้องสมุดดนตรีก็ว่าได้ ในยุคนั้นเนี่ยห้องสมุดดนตรีคือจริงๆแล้วห้องสมุดดนตรีที่วางแผนกันเอาไว้ก็คือเป็นห้องสมุดเหมือนกับห้องสมุดคณะคณะหนึ่งที่จะให้มันเติบโตไปเรื่อยๆเหมือนกับห้องสมุดคณะคณะหนึ่ง มันก็จะมีทั้งสิ่งพิมพ์มีทั้งวัสดุโสตนะครับมันแล้วก็มี เครื่องต่างๆโดยตอนที่เริ่มต้นห้องสมุดดนตรีเนี่ยก็เริ่มที่จะมีซีดี เริ่มที่จะมี DVD ถ้าพูดถึง DVD เนี่ยมันเป็นของแปลกใหม่มากในยุคนั้น DVD ในยุคนั้นเนี่ยแผ่น 24 นิ้วแผ่นใหญ่มากนะครับด้วยความที่ ฐานข้อมูลเริ่มเข้ามา InnoPac เริ่มเข้ามา เราจะเอาหนังสือซึ่งมีอยู่ทั้งหมดประมาณในยุคนั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 3,500 เล่มเนี่ยเข้าฐานข้อมูลให้หมดเราใช้เวลาเพียงไม่ถึงปีหนังสือทั้งหมดของห้องสมุดดนตรีก็ได้เข้าสู่ฐานข้อมูลทั้งหมดแล้วก็สามารถที่จะค้นได้นู่นนี่นั่นนะครับอันนั้นจะมีความรู้สึก หัวใจพองมาก คือยังไงอะเราได้ทำ ผลงานให้ user มาค้นนะครับ คือการบริการสมัยก่อนเนี่ย บริการกันแบบ face to face เป็นหลักนะครับเป็นหลักแล้วก็ถึงค่อนข้างจะสนิทกัน แล้วก็มีของกินมาเรื่อยๆ <laughs> มีของกินของฝากมาเรื่อยๆถ้าพูดถึงห้องสมุดดนตรีเนี่ยพอหลังจากนั้น ซีดีนะครับเวลาที่จะซื้อซีดีซื้อหนังสือซื้ออะไรก็ตาม จะเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการไปคัดเลือก ทุกครั้งที่ไปจัดซื้อจัดหาก็จะ เอาพี่ไปด้วยไปช่วยกันเลือกไปช่วยกันอะไร เมื่อของเข้ามาเราก็ต้องจัดการให้มันสามารถที่จะค้นได้อะไรได้ คือมันสนุกกับงานนะคะมันสนุกกับงาน แต่ถามว่าเครียดไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยเครียดแต่มันเหมือนกับ เราต้องช่วยคนใช้อะผู้ใช้มา เราก็เลยสนุกกับมันมากกว่าที่จะเหนื่อยที่จะเครียด นอกจากเราซื้อแล้วเนี่ย เราขอรับบริจาคด้วยดีไหม เราก็ติดต่อทั้งแกรมมี่ทั้งนิธิทัศน์โปรโมชั่น ทั้งนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยก็ติดต่อไป เราก็ได้รับบริจาคมา ในการรับบริจาคเนี่ยเราจะได้แผ่นตัดมาก่อน แผ่นตัดคือบางทีก็มีเพลงหนึ่งบางทีก็มี2เพลงหรือ3เพลง เพราะฉะนั้นห้องสมุดดนตรีเราเนี้ยจะทันสมัยมาก นักศึกษามาใช้เยอะมาก แล้วก็ การให้บริการเนี่ยก็จะต้องให้บริการจนถึง 6 โมงครึ่งจาก 4 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งก็จะเป็น OT ทุกๆวันนะครับ มาทำงานตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้น ตะวันตกดินถึงจะกลับบ้าน ต่อมาเนี่ยทำงานอยู่จนกระทั่งห้องสมุดดนตรีเนี่ยเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดก็ว่าได้นะครับ มีมาดูงานทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ การนำชมเนี่ยการนำชมชาวต่างประเทศเนี่ย พอตอน มาอีกระยะหนึ่งเนี่ยพี่ต้องเป็นคนนำชมเอง แล้วก็แต่ก่อนที่จะนำชมเนี่ยก็ได้กระซิบกับผอ.ไว้ว่าผอ.ครับถ้าผมติดตรงไหนผอ.ช่วยเสริมนะครับ เราก็นำชมไป พอเราติดปั๊บผอ.ก็จะช่วยเสริม พอเสริมเสร็จก็หันมาพยักหน้าว่าให้เราต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการพัฒนาที่ได้พัฒนาความรู้ภาษาอังกฤษในการที่จะพูดภาษาอังกฤษในการนำชม ห้องสมุดดนตรีนะครับเราจะต้องพูดถึงอาจารย์พูนพิษอมตยกุลซึ่งเหมือนกับเป็น ผู้ให้ห้องสมุดดนตรีจริงๆ คอลเลกชันแรกๆที่มาก็คือคอลเลกชันที่อาจารย์เป็นผู้จัดรายการ และอาจารย์เป็นคนจัดรายการออกวิทยุในสมัยนั้นนะครับ การให้บริการในสมัยนั้นเนี่ยก็จะให้บริการในรูปแบบของเทปตลับนะครับในงาน ของอาจารย์เนี่ยจะเป็นดนตรีไทยนะครับก็มีหลายคอลเลกชันอยู่ทั้งดนตรีไทยเพลงไทยสากลจากอดีตนะครับพบครูดนตรีไทย จนกระทั่งทุกวันนี้ อาจารย์ก็ยังถ่ายทอดมาให้ไว้หมด อันนี้เป็นสมบัติพี่มองว่าเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของชาติจริงๆเป็นสมบัติล้ำค่าของชาติจริงๆแล้วห้องสมุดดนตรีเราเนี่ย เป็นแหล่งเก็บข้อมูลทางด้านดนตรีไทยที่ใหญ่มากหันกลับมาทางด้านงานบริการนะครับทางด้านงานบริการ งานบริการในยุคแรกๆในยุคที่พี่ทำงานเนี่ยก็ต้องมีการแนะนำห้องสมุดแนะนำการใช้ห้องสมุด การ แนะนำนักวิจัยนักศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอกทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็อย่างที่บอกว่าในยุคนั้นก็ทำงานแบบ face to face กันเป็นหลักก็เป็นการทำงานที่ สนุกสนาน และก็เหนื่อย แต่มีความสุขในการทำงานนะครับแต่มีความสุขในการทำงาน พี่ประทับใจตรงที่ว่าพี่ได้ใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานในการถ่ายทอดอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนตอนที่พี่อยู่ห้องสมุดศิริราชเนี่ยอย่างที่บอกว่าคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยมันยังไม่เข้ามา นักศึกษาแพทย์จะต้องใช้ คู่มือเหมือนกับคู่มือทางด้านการแพทย์ที่เรียกว่า Index Medicus แล้วนักศึกษาแพทย์ปี1ปี2อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมีความเก่ง ความรู้ความสามารถ ความเก่งแต่การใช้ข้อมูลการอะไรเนี่ย เราจะเป็นคนที่แนะนำให้พี่จะมีความรู้สึกประทับใจตรงนั้นนะครับประทับใจในการที่ได้ ใช้ วิชาความรู้ในการที่ไปถ่ายทอด ในการที่จะให้กับ user นะครับขอใช้คำว่า user เพราะมันไม่ใช่นักศึกษาแพทย์อย่างเดียวมันรวมหมดทั้งหมดทั้ง Mahidol นะครับ ในตรงนั้นซึ่งมันก็เป็นฐานในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆอันนั้นเป็นการประทับใจในตัวเองและประทับใจในหน่วยงานประทับใจมากๆตรงที่ว่า ให้โอกาสในการทำงานให้โอกาสในการที่จะไปเรียนรู้ทั้งภายในทั้งภายนอกประเทศนะครับทั้งภายในทั้งภายนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นการดูงานการประชุมการได้เรียนรู้การฟังบรรยายการอะไร คือมีความรู้สึกว่าประทับใจตรงที่ว่า Mahidol เนี่ยส่งเสริมอย่างเต็มที่ ในอันนี้นะครับได้มีความรู้สึกประทับใจในการที่ได้มาทำงานกับมหาลัย ที่ หลายคนพูดว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ พูดถึงปัญหาและอุปสรรคนะครับในการทำงาน พี่ขอแยกออกเป็นสองอันก็คือ 1 ปัญหาเกี่ยวกับงาน 2 ปัญหาเกี่ยวกับคน ปัญหาเกี่ยวกับงาน พี่ว่ามันไม่ยากในการที่จะแก้นะครับเราใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะแก้ นอกจากใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือความอดทน ความอดทน ความเสียสละ ถ้าพี่เจอปัญหาเกี่ยวกับงานเนี่ย พี่จะดูก่อนว่า งานที่เราเจอปัญหาเนี่ย เราเจอปัญหาเพราะอะไร ถ้า ความรู้เราไม่พอในการที่จะทำงานนั้น เราก็จะรู้ตัวเองว่าเราจะต้องหาความรู้เพิ่มนะ อ่าน หนังสือวารสาร ถ้าต้องการความรู้ใหม่ๆ ถ้าเป็นยุคแรกๆที่พี่ทำงาน ยุคแรกๆถึงยุคกลางที่พี่ทำงาน ก็จะใช้หนังสือใช้วารสารเป็นหลัก ถ้าเป็นความรู้ที่เราต้องการ รู้จากผู้ที่ทำงานก่อนหน้าเรา เราก็จะใช้ความสนิทสนมส่วนตัว เราใช้ความสนิทสนมส่วนตัว เราสนิทกับพี่คนไหน เราสนิทกับหัวหน้าฝ่ายคนไหนอะไรเงี้ย เราก็จะไปถามคนนั้น ส่วนปัญหาเรื่องคน ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องจะเป็นหัวหน้า มันต้องมีอยู่แล้ว มันต้องมีอยู่แล้ว ขอแนะนำอย่างคนโบราณเลยว่า ถ้ามีปัญหากับหัวหน้า ห้ามเถียงหัวหน้าเด็ดขาด ยังไงหัวหน้าเราจะต้องถูก ถึงหัวหน้าเราจะผิด 100% ก็ตาม หัวหน้าเราจะต้องถูก ห้ามเถียง ห้ามอะไรเด็ดขาด รับผิดเอาไว้ก่อนนะครับ รับผิดเอาไว้ก่อน แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงตัว พยายามที่จะ ทำตามที่หัวหน้าต้องการนะ ถ้าไม่ได้ก็ใช้วิธีแบบหลบๆเลี่ยงๆซะบ้างก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องมาพบปะหน้าตากันมากมายก็ได้นะครับ จนสถานการณ์มันคลี่คลายไป พอสถานการณ์มันคลี่คลายไป มันก็จะสามารถร่วมงานกันได้ อย่างปกติสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งปัญหางาน ทั้งปัญหาคนเนี่ย ถามว่าเครียดไหม เครียด แต่สิ่งหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ ให้มีความ ให้รู้จักกับการปล่อยวาง การปล่อยวางที่พี่จะบอกก็คือไม่ใช่ปล่อยวางได้ 100% การปล่อยวางได้ 100% มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตนี้พี่คิดว่าอย่างนั้น เราปล่อยวางให้ได้ เราปล่อยวางให้ได้ เรา ให้มันตามเรากลับไปที่บ้านเนี่ยให้มันน้อยๆ ถ้ามันตามเรากลับไปที่บ้านน้อยเนี่ยเราก็จะได้พักผ่อนได้นอนหลับได้นู่นนี่นั่น เราก็จะมีกำลังวังชา มีกำลังใจในการที่จะมาสู้ใหม่นะครับ ถ้าจะให้พี่มองนะครับ อันดับแรกเลย ความอดทน เราจะต้องอดทน เพราะว่า พี่ขอใช้คำว่าบ้านเมืองเราเปลี่ยนไปเยอะมาก เปลี่ยนไปเยอะมาก ในเรื่องของความมีน้ำใจ ในเรื่องของอะไรต่อมีอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เราต้องใช้ความอดทนในการที่จะใช้ชีวิต เราต้องใช้ความอดทนมากขึ้น ในการที่จะไม่ไปมีเรื่องมีราวนู่นนี่นั่น นอกจากในหน่วยงานแล้ว ถ้าเราใช้ชีวิตไม่เป็น เราขับรถไป เราไม่อดทน เราไปมีเรื่องมีราว เราก็จะเสียหาย เราก็จะอะไร พี่ก็จะมองว่าความอดทนเนี่ย จะต้องอดทนอดกลั้นนะครับ อดทนอดกลั้นให้ได้ แล้วก็ใช้ สมองใช้ความคิดในการที่จะแก้ปัญหานั้น พี่เชื่อว่าโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เป็นคนที่ฉลาดมาก แต่ความฉลาดเนี่ยมันก็ต้องมีความเฉลียว แล้วก็คนเราจะฉลาดเฉลียวอย่างเดียวไม่พอ มันต้องมีประสบการณ์ด้วย อย่ามองคนรุ่นก่อนว่าเป็นเพียงคนแก่ คนกว่าที่จะแก่ได้เนี่ย เขาเป็นเด็กมาก่อน เป็นวัยรุ่นมาก่อน จนมาถึง แก่นะครับ ขอใช้คำว่าแก่ ระยะทางมันยาวนาน ประสบการณ์มันมี มันสั่งสมมา ถ้าจะให้พี่เสนอความคิดเห็นก็คือ อยากจะให้เด็กสมัยนี้ อยากให้คนสมัยนี้เนี่ยนะ ปรับเปลี่ยนทัศนคตินิดนึงในการที่จะ คุย นะ สอบถาม คุยซึ่งกันและกัน ซึ่งคน รุ่นพี่หรือรุ่นหลังๆพี่เนี่ย ยินดีที่จะถ่ายทอด ยินดีที่จะคุย ยินดีที่จะเล่าสู่กันฟัง อันนั้นเนี่ยพี่มองว่ามันเป็นประสบการณ์ทางลัด ถ้าเด็กทุกวันนี้นะ ถ้าเด็กๆที่ทำงานทุกวันนี้ สามารถที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ทางลัดเนี่ย พี่ว่ามันเป็นกำไรของชีวิต นั่นคือ คุณยังไม่ได้เจอแต่คุณได้รู้แล้ว เก็บเอาไว้เป็นองค์ความรู้ในตัวเรา กับการที่เราก้าวมาถึงตรงจุดนี้ได้เนี่ย มันเป็นเพราะการศึกษา เรา ขยัน เราอดทน เราหาความรู้ เรามีการศึกษา แต่กว่าจะจบการศึกษามาได้เนี่ยก็เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ แล้วก็พอมาทำงานเนี่ย พี่ก็จะมีกรอบหลวมๆของพี่นะครับ ถ้าถามชีวิตหลังเกษียณ ด้วยความที่พี่เป็นคนต่างจังหวัด พี่จากบ้านมาตั้งแต่อายุ 18 จาก 18 จนถึง 60 พี่ก็อยู่ ในกรุงเทพในนครปฐม แล้วก็อยู่ เริ่มจากบ้านเช่าเริ่มจากคอนโดจนกระทั่งมีบ้านนะครับจนกระทั่งมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็อยู่ด้วยตัวเองมาตลอดถามว่าหลังเกษียณเนี่ยพี่จะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดไหมพี่ยังตอบตัวเองไม่ได้เพราะตรงต่างจังหวัดกับที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ย วัฒนธรรมประเพณีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต่างกันค่อนข้างจะเยอะแล้วเราก็จะชินกับวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ สถานที่ตรงจุดนี้พี่จะไม่ผีผามพี่จะไม่รีบขายบ้านแล้วรีบย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดพี่จะไม่ผีผามอย่างนั้นเราไม่ได้ร่ำรวยแต่เราก็พออยู่ได้ นะครับหลังเกษียณเนี่ยพี่จะใช้ชีวิตอยู่กับแม่แล้วก็จะใช้เวลาแบบไปเที่ยวกันนะขับรถไปเที่ยว ตั้งความหวังไว้อย่างนั้นแต่มันเป็นไปได้แค่ไหนพี่ก็ยังไม่รู้จนกระทั่งระยะหนึ่งเรา ชัวร์เราแน่ใจว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างไรก็ค่อยคิดกันต่อไปสิ่งที่คิดไว้ในหัวอีกอย่างหนึ่งก็คือ พี่จะอยู่ที่ศาลายา โรงเรียนในศาลายามีหลายโรงเรียน มหาลัยมีหลายมหาลัยพี่ก็อาจจะ ไปเสนอตัวแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะไปช่วยเขา ที่ไหนยินดีจะให้เราช่วยเราก็จะไปช่วย แล้วก็เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรเขาก็บอกเราได้แล้วก็ให้คืนสังคมบ้างให้คืนสังคมบ้าง